เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
你知啥物啊？
เข้าใจว่าหนูคือถึงหมดเวลาแล้ว หมดเวลาที่จะ คือมันใกล้หมดเวลาแล้ว เทวดาเขาจะไม่เฝ้าแล้ว ให้รีบกลับมาอยู่บ้าน
啊，你知无？
โอเคไหมอะ ถ้าอาจารย์บอกว่า ถ้าอาจารย์มาบอกขนาดนี้ต้องมาอยู่แล้วเลย คือมันคงจะมันถึงเวลาจริงๆ แล้ว
啊，你无知，你无，你空坎知无？你空坎无？阿嬷，你啊，伊空，你了空了，伊目，
อ๋อ
伊哭，
เสียใจนะ
规了，你知无？
เหมือนห่วง เป็นห่วงลูกร้องไห้ ว่าตอนนี้ลูกให้กลับมาอยู่บ้านเป็นห่วง ลูกไม่ปลอดภัย มาอยู่กับบ้าน แม่เฝ้าคอย คอยแล้วคอยแล้ว เรียกแล้วเรียกแล้ว ตอนนี้ปลอดภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลให้อยู่ มันก็ได้ไปเวียดนามฟ้าได้ช่วยกัน ปลอดภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาปลอดฟ้าอยู่ไปด้วย ไม่มีปริมณฑลนะ
ไม่มี คือไม่มี เขาเรียกว่าทีมงาน
เออ ไม่ คนละบ้านไม่มีปริมณฑล ก็ปักมณฑลนะ แต่ละบ้านนะปักมณฑล
ก็นั่นแหละ ก็คือเทวดาเฝ้าไม่ถึง นอกเขต
บ้านดอกชื่อๆ มีคนไม่ปัก
ไม่มีทีมงาน
啊无。
ดูแล
วัดกัว无？塔卡西瓦无？啥物？
ก็คือ
拉萨咩？拉萨伊拍知无？
กินเนื้อวัว
สิ่ง
อิสลาม
วิญญาณตกออกมาแล้วมาคอยที่มาเอา มันเวียนอยู่ไง
เขาไม่แล้ว ว่าใช่แมวดำขี่รถผ่านมันไม่ใช่เลยคนปกติ
阿嬷，你伊的大心知无？伊大心，伊空了，空了，空了。
แม่เก็บซิม แม่เครียดนะ แม่เป็นห่วง กินไม่ได้นอนไม่หลับร้องไห้
这伊这的伊的大心了。
คิดมากนะ แม่คิดมากนะ ถ้ารักแม่ก็มาอยู่บ้าน อย่าทำให้แม่เสียใจนะ
ถึงเวลา เราคนของฟ้าสำคัญ เข้าใจไหม เราไปทำแต่งตัวเป็นไม่สิ่งที่ไม่สำคัญ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้ความสำคัญ เราต้องให้ความสำคัญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เข้าใจไหม
兜有啥物？
บ้านนะ
你有啊，无好势了，知无？
บ้านที่อยู่
无好势了，拉衫啊，乱来了。
ใช่
你啊，
ปวดหัวมันนี่ พี่ตัง
你知啥物啊？你啊，空坎的。
กินเจแต่ว่า
乱了，你乱，你食菜知无？无好势。你食菜知无？心肝你食菜。
คือว่าเรากินเจ แต่ว่าอยู่กับคนไม่กินเจ มันก็เลยลาสาม
ลาสาม
ไปกันไม่ได้ มันคนละทางกัน มันไอ้นู่นจะบอกว่า เออ กินต้า กินต้า อย่างนี้
伊啊，啥物啊？你知无？
เรากินเจ เรากินเจมาแล้ว แต่พอแบบว่าไง มันโดนคน คือเหมือนกับว่า
ดึงเราอะ
สีขาวกับสีดำไปอยู่ด้วยกันน่ะ น้ำมันผสมกัน มันไม่ได้อะ นั่นแหละ ประมาณนั้น ความหมาย
ชอง ชอง
น้ำใสกับน้ำขุ่นอยู่ด้วยกัน
你知知无？心肝你知知无？啥物你空坎？
ปลาเน่าตัวเดียวทำปลาตายทั้งฝูง ตายทั้งฝูง
你知，你知无？你伊
ฉุดดึงลงต่ำเลย
拉衫的，拉衫了，伊啊，拉衫，拉衫。
คือว่ากำลังจะถึงยอดแล้ว อ้าว พอเพื่อนชวน ปุ้ม ลงมาอีกแล้ว <laughs>
伊啊，你啊无好势。
เวรกรรม
你有啊，伊查埔，你查某有无好势。
เป็นแฟน เป็นสามีภรรยากันไม่โอเค
无好势。伊啊，
จะพาลงอย่างเดียว
ใจคน ก็ได้ใจ ก็ต้องใจต้องตามมัน
你知无ว่า
วาจาพูดแล้วต้องทำ ต้องทำ
阿嬷，你伊讲话，还讲哦，你。
แม่บอกอาจารย์ให้อาจารย์มาบอก <laughs> ดูแล้ว เวรกรรม
几日了呀？来日的
วันนี้
来日。
ตุยจะมาเอากระดาษมา
เดือนหนึ่งไงอาจารย์ ได้ดูสิ้นเดือนแล้ว ไว้มานี่กี่สิ้นเดือนแล้ว
เรียกตั้งนานกว่าจะมา
กว่าจะมาก็วันที่ 1
รอจนหมดแม็ก
นี่กี่สิ้นเดือนแล้ว
你啥物？你来到你知，你无来了，
ไม่ต้องกลับไปแล้ว อยู่นี่เลย
哦。
แล้วเขาจะอยู่ยังไงนั้น
会使。
อยู่ได้
พอตัวรอดได้
哦，伊啊，
โอ้ เปรียวเปล่าอาจารย์เนาะ
哦。
เก่ง เอาตัวรอดได้
哦，哦。
แล้วเขาจะมีคนอื่นไหมไม่รู้
อ้าว
会使。
ไม่มี
无。
เป็นห่วงคือ
哦。
อ๋อ เอาตัวให้รอดก่อน ตัวเองจะตายอยู่แล้ว ห่วงเพื่อนอีก เวรกรรม
เอาตัวเอง
啥物？你啊，媠媠知无？伊啊拉衫知无？伊替你啊拉衫乱来了。
อ๋อ
你知无？
เข้าใจอยู่ ทำดีแล้ว แต่ว่าพลาด ทำผิดอีก
啊无。
<coughs> คือเขาจะพาดึงเราให้ไปกินเนื้อสัตว์เพ้อใช่ไหม ใช่
吼，垃圾咩？
เพราะใจเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ไง ใจเขาไม่ได้เชื่อมั่นเรื่องกินเจ
吼吼吼。
เขาไม่เชื่อนะ
伊无啥物啊？
สุกานะ
无，伊无。
เขาไม่เชื่อทางจีน
啊无，伊无服侍，无服侍，服侍你知无？服侍。
服侍。
服侍。
เขาไม่เคารพเหรอ
吼吼。
ใช่ เขาไม่เคารพ
吼，伊啊讲，
ปากอย่างใจอย่าง
吼吼，伊讲垃圾嘛，讲无媠的。
พูดไม่ดี
目睭我，呀，垃圾啊。
คิดไม่ดี
无好势啊。
คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่อ่ะ เขาคิดดีหมดไง แต่ว่าบางทีความเข้าใจผิดนั้น ความที่เขาไม่เห็นกับตาตัวเองอะ ไม่เข้าใจอะ
啊无，
ใช่ไหม
心肝伊啥物啊？你讲啥物啊？
เขาอยู่ทางพราหมณ์ไง เขาเชื่อทางพราหมณ์
无服侍。
ไม่เคารพพระจีนนั้น
伊无服侍，我伊无服侍，无服侍啊。
คือคนละสายกัน เขาบอกของทางเขาอะ
เขาไม่
伊无毋知，无毋知，
ไม่เอาเลย
无服侍，
ไม่เอาจีนเลย
吼吼，伊无，
เอาแต่ทางของตัวเองอย่างเดียว ไม่เคารพใครทั้งนั้น เอาไง เคารพแต่ตัวเอง
伊
เชื่อตัวเองคนเดียว เพราะว่า
心肝伊
เพราะว่าตะโตมาคนเดียว ไม่มีใครเลี้ยง เอาตัวรอดมาตัวเอง เชื่อแค่ตัวเองคนเดียว
ก็หลงตัวเอง
ใช่ หลงตัวเอง
เขาชื่อเอก ก็คือว่าเขาเป็นหนึ่ง จริงๆ ไม่ตาย
คือเขาไม่ได้มีพ่อมีแม่ แล้วเขาอะ
ก็ต้องเปิดอะไร
เขาไม่เปิดใจอะ
เขาสู้ทำกัน
เจ้าป้อเจ้าอาม่าอาป๋า 伊无有会使，心肝伊啥物啊？
คือพ่อแม่ไม่เคารพอะ เข้าใจ แต่
ไม่ใช่ พ่อแม่ไม่มี
会使。
ไม่มีปัญหา
อยู่ที่ใจเราอะ
ใจ ถ้าใจดีก็ดี แต่ใจไม่ดีอะ ทำอะไร
心肝伊
เปลี่ยนยาก
心肝伊无。
ขอให้เปิดนะจ๊ะนะ ขอให้เปิดใจปิด
ตายังไม่เห็นดีอะนะ ไม่มีใครบอก มืดบอดหมด
啥物？
ยะได้ ยะนู่น ยะนี่ ตั้งแต่จะลงไปเนาะ เสื้อผ้า
คือ
心肝伊
ตังค์นะจ๊ะ
หาแต่ตังค์ บ้าเสื้อผ้า
无，心肝有，你知
สีดำ
吼吼吼。
ใจสีดำเหรอ
吼吼。
สีดำ
伊无服侍，无服侍，阿嬷阿爸你伊服侍，服侍啥物？心佛。
หลวงพ่อแช่ม
ที่มันติดข้างบน
吼吼吼，伊也无服侍，知无？伊也
เปื้อ
心肝伊啊。
ใจไม่เปิดไง ใจดำ ใจปิดไง
อ๋อ เวรกรรม ใจดำ
ใจไม่เปิด ก็เลยปิด ใจปิด มืด ใจมืดมนนะ ใจมืดมน ถ้าเธออยู่ด้วยก็จะพาเธอเนี่ย
ลง พาไป
无
ตามน้ำ เขาเรียกว่าไปตามกระแสโลก
无
ไม่ยอมเปิดตามองว่า เออ เนี่ยมันไปถึงไหนแล้ว <laughs> เขามาถึงนี่แล้ว ฉายเห็นในยูทูบเต็มหมดแล้ว ปิดใจ ปิดตา ปิดตาตัวเองไม่พอ ปิดตาเพื่อนอีก ปิดตาตัวเองไม่พอ ปิดตาเพื่อนอีก
พอตรงนี้ถึงเวลาเร่งด่วน พระอาจารย์คือลงมาช่วยมาบอก
ช่วยยากนะคนนี้
พระอาจารย์เร่งด่วน ถ้า
汝知知无？汝知知无？汝知啥物？汝空坎阿妈汝的。汝知知无？汝知心肝伊知无？啥物啊？我讲汝，汝空坎阿妈汝的。汝知无？我讲。
ถ้าอาจารย์ให้มาก็ต้องมา นี่คือคำสั่ง นี่คือคำสั่ง
เข้าใจที่แม่พูดไหม
เข้าใจ
เข้าใจ เราปฏิบัติตามนั้นก็โอเค ตามที่แม่พูด
ถ้าอาจารย์ขอต้องมาแล้วอะ ถึงขั้นนี้แล้ว มันคือว่า <laughs> มันก็คือถึงเวลาแล้ว มันต้องมาแล้ว ถ้าอาจารย์ขอ หมดคำโต้แย้งอะไรทั้งสิ้นนั้น
目睭汝啊，汝来有斗了目睭汝啊。
ตาสว่าง เดี๋ยวมาอยู่เนี่ยจะตาสว่าง เปิดป่าเปิดดิน
จะได้ไม่ตามืดอยู่คนเดียว เพราะขังอยู่ในห้องมืด ไม่กล้าออกไปไหน
伊啊，伊啊，
เขาอยากจะขังลูกอยู่ในบ้าน ไม่ให้ออกไปไหน
知了知无？
เข้าใจ
知了我去了。
เอาไปแล้ว
我无讲落来了，
谢谢，感谢อาจารย์
我较好势了呀，汝好势了，
感谢อาจารย์ ให้ตาแจ้งเลยทีนี้ ว่างไปมั้ง ไม่ต้องลง ไม่ลงกันแล้ว โอเซ โอเซเดียว
ใช่ไหม
กอดอาจารย์หน่อยมั้ง กราบอาจารย์สักที
会使。哦，你无比比那个你知无？
อาทิตย์บำเพ็ญโฮเตอาจารย์
ใช่ไหม
อาทิตย์บำเพ็ญโฮเตไหมอาจารย์
会使，无够。
ได้อยู่ อาจารย์คอยปกป้องดูแลให้เสมอ อยู่ใจที่เชื่อฟังแม่ ผัวเมียโฮข้างเนี่ย ไม่ต้องห่วง
会使。
ฟังกันนะ ผัวเมียโฮข้าง
会使你我去了，你讲啥物话？
อาทิตย์บำเพ็ญโฮเตมานะ